อ๋อ <coughs> โอ้วันนี้ทีมงานมา จัดเต็มเลย
I didn't say you were a liar. I said you were right, you are.
อืม ได้ยากันคนละเม็ดสองเม็ดก็ <laughs> นอนกันแล้ว นะ เป็นคนไร้บ้านนะครับ เป็น คนไร้บ้านที่ คือทางรัฐบาลก็พยายามหางานให้แต่ว่า ไม่เอา ก็ รับเงินช่วยเหลืออาทิตย์ละ 40-50 ปอนด์นะครับ ถึงจะเป็นคนไร้บ้านแต่ก็ได้เงินช่วยเหลือ นะครับ ก็เลยพากันอยู่ได้ ได้เงินก็ไปซื้อเหล้าซื้อเบียร์ ซื้อเหล้าซื้อบุหรี่สูบนะครับ แล้วก็ มานอน ข้างถนนเอา เพราะว่า ถ้า ไปนอนบ้านที่ เขาให้อยู่แบบเป็น Social House ก็คือจะได้ แค่อาทิตย์ละ 8-9 ปอนด์อะไร 10 ปอนด์อย่างนี้ก็เลย ไม่ไปอยู่กัน นะครับ ตอนนี้ตี 2แล้วเพราะว่าวันนี้ล้างครัวก็เลย ไม่มีคนนะครับ บรรยากาศเงียบเหงา ดึกๆ เราจะไปตามหาผีแมวเราเช่นเคยนะครับ ที่เห็นแดงๆนั่นคือ ตู้ไปรษณีย์นะครับ ตู้ไปรษณีย์ ประเทศอังกฤษยัง อนุรักษ์ตู้ไปรษณีย์ไว้อยู่ คนเฒ่าคนแก่ยังนิยมส่งจดหมายนะครับ หวังว่าพรุ่งนี้เช้าคง ฝนไม่ตก นะครับ ฝนไม่ตก โอ้วันนี้ผับเพื่อนเราปิดไปซะแล้ว <laughs> ที่ประเทศอังกฤษก็คือถ้าเห็นไฟแบบนี้รถมาต้องหยุดให้คนข้ามก่อนนะครับ เพราะว่าเขาทำไปเห็นไหมเป็นสัญลักษณ์ทางม้าลาย นะครับ ก็จะมีไฟบอกว่าให้หยุดให้คนข้ามนะครับ ถ้าเห็นทางม้าลายแบบนี้ขับรถมาต้องหยุดให้คนข้ามนะครับ ไม่ใช่ จะมุทะลุ ขับข้ามไปเลย นะครับ ก็จะมีบนเสาเขียนเป็น ลายม้าลายแล้วก็ เป็นทางนะครับ บนทางก็เพ้นไว้ คืนวันอาทิตย์คน มันเงียบสงบนะครับ โอ้ คืนนี้ท้องฟ้ามีดาว ไม่ค่อยจะเห็นดาวบ่อยๆ <coughs> นะครับที่อังกฤษเพราะว่า มันจะเป็นเมฆหมอก ตลอด นะครับ ถ้าเป็นช่วงเป็น ออทัมหรือฤดูใบไม้ผลิเนี่ยครับ แบบเนี้ยช่วงเข้าฤดูใบไม้ผลิเนี่ยก็คือจะเมฆจะหมอกบ่อยนะครับ แต่ คืนนี้อากาศท้องฟ้าเนี่ยเหมือนมีดาวนะครับ คืนนี้เป็น <coughs> คืนที่เงียบสงบมากนะครับ รถแทบไม่วิ่งเลย มีแต่รถแท็กซี่นะครับ ที่นี่ตอนนี้โดน Uber แท็กซี่แย่ง ลูกค้านะครับกำลัง เป็นที่ กำลังจะเกิดการประท้วงไม่ถึงประท้วงนะครับ แต่ว่าบอกว่า <laughs> ให้ยกเลิก ไอ้ใบอนุญาตพวก คนที่ใช้ Uber นะครับ คนที่ขับ Uber นะครับ เพราะว่ามีแต่ คนต่างชาติ ที่พากันมาขับ Uber นะครับ แท็กซี่ local อยู่ไม่ได้ โอ้ไฟเขียวข้ามอะ เราจะเจอผีแมวไหมนะ นกอะไรตื่นแต่เช้าจัง โอ้เงียบหมดนะครับ ทั้งเมืองเงียบหมดเลย ผีแมวอยู่นี่